ตอนไฟส่องทาง
อืม อืม
เอ้ยอะไรทำอะไรอยู่เรายังไม่นอนอีกเหรอ
อืมฉันนอนไม่หลับกำลังคิดเรื่องอนาคตอยู่
เฮ้ย เรื่องอนาคตเหรอ
อุตส่าห์เกิดมาบนโลกนี้ทั้งทีมันต้องทำให้คนรู้จักเราบ้างสิ เช่นทำอะไรที่คนทั่วไปไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ย
อย่างเช่นทำอะไรบ้างล่ะ
อืม อย่างเช่นกระโดดขาเดียวเที่ยวไปทั่วโลกหรือสร้างพระพุทธรูปที่มีรูปร่างแปลกที่สุดหรือไม่ก็ก่อตั้งโรงเรียนที่อนุญาตให้นอนในเวลาเรียนได้
ฮะ โอ้โห
หรือไม่ก็ผลิตยาที่เก่งได้แม้ไม่ต้องเรียนหนังสือทำสถิตินอนกลางวันได้นานที่สุดในโลกและไม่ก็เหมือได้นานที่สุดในโลกสอบตกคณิตศาสตร์มากที่สุด
เฮ้ยไม่ไหว เลอะเทอะ เนี่ยเหรอกำลังคิดถึงอนาคตแบบนี้เราไปนอนดีกว่าแฮะ
ถ้าคุณแม่ดุก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
ไม่ไหว
ยิ่งคิดก็ยิ่งนอนไม่หลับแล้วแบบเนี้ย คิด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  จะทำอะไรดี ยิ่งคิดยิ่งนอนไม่หลับชีวิตของเราเนี่ยมันลำบากจริงๆเลยนะ โดราเอมอน ตื่นสายอีกแล้วไปเรียนไม่ทันแน่เลยโถทำไมไม่ยอมปลุกฉันเล่าโดราเอมอนนี่แล้วก็
อ่ะ อ้าวก็ไม่ได้บอกให้ปลุกนี่นะแบบนี้ทุกทีเลยนะนายน่ะชอบพึ่งแต่คนอื่น นายน่ะผิดเองนะที่ไม่ยอมนอนเร็วๆอ่ะดิแต่ว่าโนบิตะนอนดึกเพราะคิดถึงเรื่องอนาคตนายน่ะทำเรื่องสำคัญแบบนี้ฉันจะยอมช่วยนายสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะเอาลองดูกันแล้วกัน
ต้องอย่างนี้สิโดราเอมอน
อะเฮ้ย
เร็วๆเข้าสิโดราเอมอนเร็วๆเร็ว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 
เดี๋ยวรอเดี๋ยวที่อ่ะนี่ไงไฟส่องทางเราใช้ไฟนี้นะส่องเป็นทางเดินให้เป็นทางลัดเลยยังไงเรา
ฮะ นะ
นี่ในลำแสงนี่เป็นมิติที่สี่นะก็เลยทะลุได้ทุกอย่างยังไงเล่าเป็นทางลัดเลยนะ
โอ้ยดีจังเลยขอบใจนะโดราเอมอน ไปก่อนนะ แบบนี้ต้องไปทันแน่ๆขอโทษนะครับ
สายแล้วสายแล้วสายแล้วอ่ะเฮ้ยสิโนบอกว่าแกตื่นสายแท้ๆ
ไอ้มาโทษคนอื่นได้ไงเล่าแอนเอ๊ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาท่านเฮ้ย
จ้ะ
นามาสกิคุงคาวาคุจิคุงธนากาคุง
ครับ ครับ
โนบิตะ
ครับครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อีกนิดเดียว
โนบิตะยังไม่มาอีกเลยเนี่ย
ครับ
จะ
คุณครูมาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
มาไง
ทันพอดีเลย
ฮะเป็นยังไงบ้างแล้ว
ทันเวลาพอดีเลยสิ
ฮ่าแม่ดีใจด้วยนะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะมันทำให้ฉันคิดได้ว่าจะสร้างประวัติศาสตร์อะไรดีอ่ะ
ประวัติศาสตร์เหรอ
ฉันจะใช้ไฟส่องทางเดินไปจนถึงดวงจันทร์เลยไงล่ะ
โอ้ยแบบนั้นไม่ไหวหรอกนะไกลไป
อยู่ไหนอยู่ไหน เจอแล้วนี่ไงนี่ไง หื <laughs> ระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์ประมาณ 380,000 กิโล
โอ้โห
ดีละถ้างั้นก็ต้องเดินวันละ3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำถ้าชั่วโมงหนึ่งเดินได้5 กิโลก็
หนึ่งวันได้15 กิโล
เดินได้แค่ไหนก็ใช้ประตูวิเศษกลับมานอนพักวันต่อไปแล้วก็เดินจากจุดที่ค้างเอาไว้สักวันต้องไปถึงดวงจันทร์แน่ถ้า 380,000 กิโลก็ต้องเอามาหาร3ก็จะเป็น
อ๋อ 25,333 วันกับ1 ชั่วโมงก็ประมาณ70 ปีอะนะ
เห็นไหมล่ะถ้าฉันอยู่ถึงตอนนั้นฉันต้องทำสำเร็จแน่เลยฉันต้องทำให้ได้ต้องเป็นคนแรกที่เดินไปถึงดวงจันทร์ให้ได้เลย
อ๋อตามใจตามใจ <laughs> เชิญตามสบายเลยนะ
โอ้ยแค่คิดก็มีความสุขแล้วนะเนี่ย พระจันทร์วันเพ็ญ ฮะพระจันทร์ขึ้นแล้วมาสร้างประวัติศาสตร์กันดีกว่านี่คือก้าวแรกสู่ดวงจันทร์โดราเอมอนจะออกเดินทางแล้วนะ
เออเอาจริงเหรอเนี่ยฮะ
ก็ต้องเอาจริงสิฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วไม่ว่าจะใครจะพูดยังไงฉันต้องไปให้ถึงให้ได้เลย
เจอเอ้ยเออ
ฮะ ย่า
เออโอ้ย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 
เอาละโดราเอมอนเปิดไฟสองทางได้แล้ว
ฮะตกลง เอ๊บนี่
warm up
เอาเปิดไฟเอาละเรียบร้อยแล้ว
ดีละ โดราเอมอนเขายืมประตูวิเศษใส่ไว้ในกระเป๋าสี่มิติด้วยสิ
อ่ะแล้วอย่าทำหายล่ะ
Thank you แล้วก็อยากจะขอร้องอีกอย่างนะ
อะไรเหรออะไร
นี่เป็นก้าวแรกของประวัติศาสตร์ของฉันเลยทีเดียวนะก็เลยอยากจะถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยสิ
อ๋อได้เลยจะถ่ายให้นะ
ถ่ายให้สวยๆด้วยนะ
รู้แล้วแล้วนะจะถ่ายให้สวยเลย
โอเคโดราเอมอน
เออได้
โดราเอมอนเร็วๆสิ
รู้แล้วแล้วนะเอาแล้วนะแชะเลย
เอาละต้องทำให้ได้วันละ10 กิโลไม่สิต้องเอาให้ได้20 กิโลไปเลย อาชิซุกะจ๋า
เอ๊ะใครนะ อ้าวโนบิตะทำอะไรเหรอ
ฉันกำลังจะไปดวงจันทร์น่ะ
เฮ้ยดวงจันทร์เหรอ
เฮ้ยมองเห็นเมืองเล็กนิดเดียวเองทุกคนคงนอนสบายดีสินะ เย้ <laughs> เร็วๆๆๆ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเฮ้ย เฮ้ย ไกลจัง เฮ้ยฉันจะเดินไม่ไหวแล้วนะเนี่ย โอ้ยเมื่อยเหนื่อย
ป่านนี้โนบิตะนะเดินไปถึงไหนแล้วนะ
โอ้ย
โอ้โหดวงจันทร์ก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะอ้าวจริงด้วย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วพักสักหน่อยดีกว่า เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเน โอ๊ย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 ฮึบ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 ฮึชา
<laughs> ลืมเรื่องสำคัญไปซะสนิทเลย ดวงจันทร์น่ะไม่ได้หยุดอยู่ที่จุดเดียว แต่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องหมุนไปรอบๆ ขึ้นสูงสุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วโนบิตะคุงก็จะ นั่นไง ก็ตกลงมาแบบนี้ไงเล่า กลับมาเร็วจังเลยนะนาย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ๊ย
ฮ่าฮ่าฮ่า